สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้ คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจากผู้ชุดสามตัวสองตัวบนและชุดสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นจากสูตรที่คำนวณแล้ว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษซึ่งทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์หกสาม สองตัวบนหกสามเลขท้ายสองกลางหกศูนย์ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าศูนย์สี่ สองตัวบนศูนย์สี่เลขท้ายสองกลางห้าหนึ่งและผลการออกสลากหวย ฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวบนออกหกสองหนึ่ง สองตัวบนสองหนึ่งเลขท้ายสองกลางหนึ่งห้านี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบแปด เมษายนครับมาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยผมได้นำเลขท้ายสามตัวหวยฮานอยปกติซึ่งออกเก้าศูนย์สี่มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับมาดูที่หลักร้อยกันนะครับหลักร้อย ผมได้นำเลขเก้าหลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ดอกไม้สี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์หลักสิบครับนำเลขศูนย์ คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดหลักหน่วยครับ นำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่ คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสี่ หก แปด เก้า สี่ หก แปด เก้านี่คือเลขเด่นประจำ หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบเก้าเมษายนครับมาดูการจับคู่ ในชุดสองตัวบนครับผมนำสิบสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวสี่ หก แปด เก้า จะได้ชุดสองตัวบนหวยฮานอยจากนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเจสอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้า สามวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวไอ้สาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม เก้านะครับเจ็ดวางหลักสิบนะครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับได้เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปดวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้แปด สี่ แปด หก แปด แปดและแปด เก้า รวมทั้งหมดนะครับในชุดสองตัวบนจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆสองตัวบนครับส่วนชุดเด่นครับ ในชุดเด่นผมก็จะสรุปจากสิบหกตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับ หลักสิบตามสูตรของสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดนะครับสอง สาม เจ็ด แปดดึงสองตัวครับดึงเลขสามครับดึงเลขสามและดึงเลขแปดนะครับ ดึงสามและแปดวางที่หลักสิบนะครับและหลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ หก แปด เก้าครับสี่ หก แปด เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขหกครับดึงเลขหกและดึงเลขแปดวางหลักหน่วยครับจากนั้นนะครับในชุดเด่นผมจะนำหลักสิบสองตัวสามและแปดจับคู่หลักหน่วยสองตัวหกและแปดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับสองตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมีสาม หก สาม แปด แปด หก แปด แปด สี่ชุดครับสาม หก สาม แปด แปด หกและแปด แปด สี่ชุดนี่คือชุดเด่นสรุปสรุปตัดมาจากสิบหกชุดนะครับมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูในตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ดึงสองตัวครับดึงเลขห้าครับ และดึงเลขศูนย์วางหลักร้อยครับผมจะนำเลขห้าและเลขศูนย์นะครับมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับสาม หก สาม แปด แปด หก แปด แปดครับจะในชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับห้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้ห้า สาม หก ห้า สาม แปด ห้า แปด หก ห้า แปด แปด ศูนย์วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดเด่นศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด แปด ทั้งหมดนะครับจับคู่ได้แปดชุดครับนี่คือชุดสามตัวครับแปดชุดตรงๆมาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับในทั้งหมดแปดชุดสามตัวหวยฮานอยครับเด่นที่สุดครับผมเน้นไปที่ห้า หก แปดนะครับเน้นไปที่ห้า หก แปดนะครับส่วนรองรองไปที่ศูนย์ สาม แปดครับรองศูนย์ สาม แปดนะครับ เด่นที่สุดเน้นห้า แปด หกนะครับห้า แปด หกรองศูนย์ สาม แปดครับนี่คือสามตัวนะครับจากแปดชุดครับจากแปดชุดจะเหลือที่สองชุดครับเหลืออยู่ที่ห้า แปด หกและศูนย์ สาม แปดเท่านั้นครับและในชุดสองตัวบนสี่ชุดเด่นครับสาม หก สาม แปด แปด หก แปด แปดครับเด่นที่สุดเน้นไปที่แปด หกครับเน้นไปที่แปด หกครับรองที่สาม แปดครับเน้นแปด หกรองสาม แปดนี่คือเลขเด่นชุดเน้นชุดรองสองตัวบนและสามตัวบนหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับ เลขเด่นสองตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับสิบแปดเมษายนออกห้าหนึ่งนะครับล่าสุดออกห้าหนึ่งครับมาดูสูตรคำนวณเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบผมนำเลขห้าคำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นที่ผมได้คำนวณไว้จากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสาม หก เจ็ด แปดครับสาม หก เจ็ด แปดหลักหน่วยนำเลขหนึ่งคำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้านะครับนี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยครับในหลักสิบสี่ตัวครับสาม หก เจ็ด แปดครับดึงสองตัวครับดึงเลขเจ็ดครับดึงเลขเจ็ดและดึงเลขแปดวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขสี่ครับและดึงเลขเจ็ดนะครับวางที่หลักหน่วย ผมจะนำหลักสิบสองตัวเจ็ดและแปดจับคู่หลักหน่วยสองตัวสี่และเจ็ดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีเจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ชุดครับเจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่เจ็ด เจ็ดนะครับเน้นไปที่เจ็ด เจ็ดครับรองไปที่เจ็ด สี่ครับเน้นเจ็ด เจ็ดรองเจ็ด สี่นี่คือเลขเด่นสองตัวล่างของหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับแนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาดูการสรุปนะครับหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างไว้ก็จะมีดังนี้ครับในชุดสองตัวครับที่สรุปจับคู่ได้ก็จะมีสาม หก สาม แปด แปด หก แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สี่ และแปด เจ็ดทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวนะครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างเลยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี มาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นครับสามตัวบนเน้นไปที่ห้า แปด หกครับเน้นที่ห้า แปด หกครับสองตัวบนเน้นแปด หกครับเน้นแปด หก สองตัวล่างเน้นเจ็ด เจ็ดครับนี่คือชุดเน้นครับรองครับชุดรองสามตัวบนรองไปที่ศูนย์ สาม แปดครับศูนย์ สาม แปดรองสองตัวบนสาม แปดรองสองตัวล่างเจ็ด สี่ครับนี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับมาดูที่เลขวิ่งครับเด่นวิ่งลอยครับเด่นบนเน้นเลขแปดเด่นล่างเน้นเลขเจ็ดครับแปดบนล่างเจ็ดนะครับนี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนสองตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมีแปด หก เจ็ด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างถ้าจับคู่แปด เจ็ด เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่สิบเก้าเมษายนครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ครับผมเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณท่านนะครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้ในงวดประจำวันที่สิบเก้าเมษายนครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลงเทวิกสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆลึกเด็ดลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ